นอนนี่อะไรคะห้องเก็บของ
ห้องเก็บเสื้อผ้ามั้ง
เดี๋ยว
เก็บเสื้อผ้า
ซ่อน
ห้องครัวเปล่า
ที่แบบไม่ได้ใช้
ของแม่จะกระจอกของลูกเยอะกว่านี้
นี่ถ้าเกิดใครใครจะทุบทิ้งบ้านสร้างใหม่อะไรอย่างนี้ก็มาขออาศัยได้นะ
เอาอยู่ได้สักร้อยคนเนี่ย
เก็บไม่เสร็จ
มีบ้านเหลือ
คนน้องเก็บเสื้อผ้า
อันนี้ห้องอ่าเสื้อผ้ากลางเสื้อผ้ากลาง
ถ้าบ้านนี้ไม่มีคนใช้เราใช้คนแรก
มีตู้หนึ่ง มีตู้หนึ่ง
ลาออก
กระเป๋าล้วนๆเลย
อืม
แต่เขาบอกว่าเขาไม่บริจาคดูสิ
ตรงนี้ก็กระเป๋าสองตู้
เสียงน้อยใจนะ เสียงเพื่อนน้อยใจ
ฉันแอบฉันแอบเปิดดูแล้ว
เก็บกระเป๋าเดินทางเก็บกระเป๋าเดินทาง
อ๋ออันนี้ซุกยาก
อ่าตู้เก็บกระเป๋าเดินทางตู้เก็บกระเป๋าเดินทาง
ใช่ไหมนุช
ข้างในเป็นโฉนดใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เอาเปิดเข้าไปได้เปิดเข้าไปได้
ชอบโคตรไม้
เปิดเข้าไปได้
ชอบชอบไม้มากเลยนะแฟน
ชอบ
โคตรชอบไม้ชอบโคตรไม้
ชอบไม้ไปชอบไม้มาก
แล้วใครนอนห้องเนี้ย
ตอนเนี้ย
ก็ยังนอนนอนสลับไปไปสลับมา
ไม่สลับไปวัน
สลับไปมา
วันคู่ฝั่งนี้วัน อยู่ในห้องนี้ผัวเรา
เฮ้ยทำไมไม่มีชุดไม่มีชุด costume แต่งอะ
ขอตูมอะไร
บ้านใหม่จะดู
นี่นี่
จะดูโล่งกว่า
ไม่มี
อันนี้แบบแบบมันเป็นแบบโบราณ
เหลี่ยมมันเป็นเหลี่ยม
ถ้านอนนอนดิ้นแล้วตกเตียงนี่ลงมาสาหัสเลย
สูง
สูงมาก
คือเรา
โทรหาเกียมอี
ท่ายากนะเราทำท่าธรรมดา
ลงรายละเอียดลงรายละเอียด
มีท่าธรรมดา
เอาท่าสบายใช่ไหม
ท่าสบายไม่ต้องท่ายากไม่ต้องท่ายาก
นี่ห้องนอนเก่าลูก
สวย
นี่นี่ต้องอันนี้อันนี้เก่ากว่า
ไหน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 
อันนี้เก่ากว่า
โอ้โห ดูผมก็รู้ ดูผมก็รู้
นี่คือวันแต่งนี่คือวันแต่ง
เออผมรู้ดูผมรู้เลย
ใช่ใช่
ดูดูซ้ายก็รู้
โอ้ได้กี่ห้องแล้ววะเนี่ย
ไม่กี่ห้องนอน
อันนี้ห้องอันนี้ห้องนอนลูก
โอ้โห
เฮ้ยมันเก็บที่นอนมาเดี๋ยวฉันแอบดูก่อน
ไม่ได้เก็บมาแล้ว
ลูกยังไม่
ไม่เข้าไปดูใช่ไหมไอ้ลูกยังไม่ย้ายเข้าไปนอนของนู้นใช่ไหม
ลูกสาวอยู่ฝั่งนี้
ลูกชายไปอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อนี่ห้องเก็บของไม่ต้องดูนะคะ ไม่ต้องดูนะคะ
ไม่ไม่จริงๆห้องนี้จะทำเป็นห้องพระแต่ว่าคือยังยังทำไม่เสร็จไงเอาของมาใส่ก่อน แต่ว่าพระมาวางแล้ว
โอเค
แต่ว่ายังไม่ได้นั่น แต่ว่าเดิมของเดิมอ่ะพระอยู่ตรงนี้
เห็นแล้ว
เราก็กำลังจะแล้วเราก็ยังเพิ่งเพิ่งจะทำพื้นตรงนี้ไงเราก็เลย
โหทำทั้งบ้านจริงๆเลยอะ
ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะย้ายออกมา
ทำทั้งบ้านจริง
แต่ก่อนนี้เป็นไม่ใช่แต่ก่อนเป็นห้องพระเพราะว่าเออบ้านเราเล็กใช่ไหมแต่ก่อนมีสามห้องนอนเราก็ทำทางนี้ทางทิศฐานทิศตะวันออก
ๆอืม
แต่ตอนนี้เราจะเอาห้องเมนห้องเป็นห้องพระใหญ่เลย แต่ว่าตอนนี้ตอนที่
ห้องนี้ก็จะว่างเราก็จะมาอยู่ได้
อ่ากิมหมีอยู่อยู่ได้อยู่ได้
แล้วเดี๋ยวเราก็
เราจะ
ทำห้องพระเสร็จแล้วก็เอาของเคลียร์
มาเลยถ้าเรามาอยู่อะนะ
เออเจ๊หมีอยากมาอยู่มากเลยเจ๊หมีมาเถอะเราอยากให้เจ๊หมีมามาก
จะได้นวดเราทั้งวันทั้งคืน
ใช้กระจกอย่างเดียวในชีวิต
คือที่นี่เขาไม่มีมุ้งลวดแค่หมีสบายละเออแค่กระจกอย่างเดียว
ครับแหละไม่แก
เออถอดล้างไม่ได้ถอดล้างแล้วมึงจะต้องถอดล้างอีกแล้ว
ห้องนี้เหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าลูกมันเก็บที่นอน
ไม่ได้เก็บค่ะเปิดดูแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกสนิทกัน
เข้าไปดูทั้งๆที่มันยังไม่เก็บนี่แหละ จะได้รู้ความ
ลูกบอกว่าแม่จะต้องขายหนูขนาดนี้เลยเหรอ
แต่เนี่ย
รู้สึกห้องผู้ชายจะเรียบร้อยกว่านะ
ไม่นี่คือยังเก็บไม่เสร็จวางไว้ก่อนยังจัดของไม่เสร็จ
ของเพิ่งลงของเพิ่งลง
ของเพิ่งลงอยู่นะ
นี้
สับอย่างยิว
ระเบียงวอลเลย์บอลเมื่อกี้ระเบียงแต่ฟุตบอลใช่ไหม
อ่านี่แค่ระเบียงเตะ
นี่สเต็ป
เรียกว่าห้องลูกจะใหญ่กว่าห้องพ่อแม่นะจ๊ะ
เป็นพ่อแม่ตัวอย่างจ้ะพ่อแม่ตัวอย่าง
อ่า
แล้วแต่ก่อนไหนนอนห้องนี้เปล่า
แต่ก่อนไหนนอนห้องพระ
ระเบียงก็ใหญ่กว่า
เออ
ใช่ไหมห้องนอนก็ใหญ่
ดีแล้วให้ลูกให้ลูกใหญ่
ดูไปแค่ครึ่งเดียว
นุชแต่ลูกห้องเธอเล็กกว่าลูกอีก
ดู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 
นิด
ลูกเธอห้องเธอเล็ก
นิดเขาเป็นเขาเป็นฮวงจุ้ยนะ
ก็ได้
พวกสินแสเวลามาลูกอ่ะจะต้องนอนที่แบบจะขยายจะเติบโตต่อไปไง
อ่า
ใหญ่กว่า
อันนี้ผู้ชำนาญ
นอนสนามนอนสนามมาดีสุด
แล้วห้องรับแขกต้องใหญ่กว่าห้องนอนนะ
แต่ก่อนนี้ตรงนี้มันห้องมัน
เหรอ
เออ
ใหม่ใช่ไหม
ห้องรับแขกใหญ่กว่าห้องนอน ไม่งั้นจะเอาแต่นอน
ตู้ตู้เย็นบ้านนี้มีกี่อันวะ
มีแต่วาย
ไว้เก็บเครื่องสำอาง
อย่างต่ำต้องประมาณห้า
เอาเอาทีวีเริ่มนะทีวี
จอใหญ่
โอ้ทีวีอะทีวีอะรับเลย เยอะเหลือเกิน